ตรงกลางเลยค่ะ เงียบใหญ่
ผมชื่อเด็กชายโชคประสิทธิ์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายโชคประสิทธิ์ นาคสุวรรณชาติ ชื่อเล่นชื่อพี อายุ7 ขวบ อยู่โรงเรียนอำนวยศิลป์
สวัสดีครับ ผมชื่อแปด ณฐาศิลป์นามสกุลศรีบุญเรือง ชื่อเล่นชื่อแปด อายุ8 ขวบ อยู่โรงเรียนอำนวยศิลป์
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหนูยักษ์ตัวหนึ่ง
แล้ว หนูยักษ์ตัวหนึ่ง
ชอบแกล้งสัตว์ทุกตัวในป่า
ในป่า เออ ฮ่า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  ฉันจะแกล้งสัตว์ทุกตัวในป่า มีอยู่วันหนึ่ง มันอยากไปที่ ป่ายักษ์ชื่ออเมซอน
ค่ะ
มันกะจะไปแกล้งสัตว์แปลกๆ ปรากฏว่ามันไปเจอสุนัขจิ้งจอก มันเห็นหลุมที่นายพรานขุดไว้แต่ มัวแต่คิดว่าจะแกล้งยังไงก็เลยลืมไป เอ๊ะ ยังไงดี แล้วพอคิดมันคิดออกมันก็ ลืม แล้วก็เดินเข้าไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย
อ้าวเจ้าหนูยักษ์ไปเล่นอะไรตรงนั้น
ก็ฉันจะแกล้งเธอน่ะ แต่ มัวแต่คิดก็เลยลืมว่ามีหลุมนายพรานก็เลย เดินตกลงไป ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่แกล้งใครอีกตลอดไป
อ่า
เอาก็ต้องขึ้นมาก่อน
เอ้ยขึ้นยังขึ้นยังเออ
ขอบคุณนะจ๊ะ
อ่า
แล้วเขาก็เป็นเพื่อนรักกันตลอดจนตาย
อ่า ลูก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าแกล้งผู้อื่น
อ่าอ่า